วันนี้เชฟพามาทำน้ำปลาหวานกันครับ เข้มข้นเข้มข้นราดกับของเปรี้ยวๆนะครับ มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงดอง โอ้โห น้ำลายปูปี๊ด เริ่มใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครึ่งกิโลเลยนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าอีก 100 มิลลิลิตรครับ น้ำปลาอีกประมาณ 7 ช้อนโต๊ะเลยครับ ใครจะใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรนะก็ได้นะครับ ขอให้เป็นน้ำปลาแท้นะครับ อ่านข้างขวดดูเลยนะครับ น้ำปลาแท้กับน้ำปลาผสมเป็นยังไง มีน้ำปลาเทียมอีกนะครับ ลองดูดีๆ แล้วก็ยังมีน้ำเกลือผสมอีกนะครับ หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ ลองอ่านดูข้างขวดข้างซองต่างๆเนี่ยนะครับ ช่วยให้เรามีความรู้ได้มากขึ้นนะครับ น้ำปลาครบแล้วครับ ก็ตามด้วยกะปิหวานอีกประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องจดอยู่นะครับ เชฟได้พิมพ์สัดส่วนทุกอย่างเนี่ยลงไว้ท้ายคลิปหมดแล้ว แล้วก็เริ่มเปิดไฟอ่อนๆนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ จนกว่าทุกอย่างจะละลายเข้ากันให้หมดนะครับ สักพักความร้อนก็ทำให้ทุกอย่างละลายหมดแล้วครับ ขยันคนอยู่ตลอดนะครับ ระวังไหม้ครับ แล้วเชฟก็จะใส่กุ้งฝอยลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำปลาหวานของเราครับ ลงไปแล้วก็คนต่อเลยนะครับ ให้กุ้งฝอยของเราผสมผสานไปกับน้ำปลาหวานของเราเลยนะครับ แล้วก็เริ่มดับแก๊สเลยครับ พอเริ่มเย็นตัวลงปุ๊บ เชฟก็จะมาทำในส่วนต่อไปเลยครับ ใส่หอมแดงซอยลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยพริกจินดาแดงซอยลงไปอีกครับ ใส่กุ้งฝอยลงไปอีกครับ ให้เข้มข้นขึ้นไปอีก แล้วคราวนี้ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ น้ำปลาหวานของเราจะมีความเข้มข้น ความหนืดสุดยอดเลยนะครับ กินกับมะม่วงเปรี้ยวนะครับ โอ้โห เด็ดนักแหละครับ หรือใครยังหามะม่วงเปรี้ยวไม่ได้ก็เป็นของดองนี่แหละครับ แพ้ท้องต้องร้องไห้ครับงานนี้